ก็ไม้ต่อไปเนาะที่พวกเราจะรีวิวกันนะครับ ก็คือ AURASPEED เจ็ดสิบ เค นะ นะครับก็ตัวที่เราตีเนี่ยเป็น สี่ ยู นะ เพราะว่าตัวเนี้ย สาม ยู มันค่อนข้างหนัก น่าจะตีกันไม่ไหวเนาะเพราะว่าก้านนะครับดู
การแข่งแล้ว
ก้านแข็งสุดๆนะครับ แข็งจนจะแม็กแล้วอะ ถ้าแม็กก็คงแขนขาดนะครับ ก็คงไม่ไหวนะครับ ตัวนี้ก็เลยเลือกที่จะตี สี่ ยู นะ ก็มามาดูกันมาดูตีกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ โอ้โห คมนะคม คมอยู่
อุ้ย
อ้า challenge เรา มีกล้องให้ challenge นะ
สองหนึ่ง
เออ
ไม่ได้
สามหนึ่ง
ตรงไหนเอาใหม่เลยปะ
ได้
สามหนึ่ง
สามหนึ่งอ่ะ เออ เออ โอ้ย เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้ว สามเท่าสามเท่า
เว้ยแล้วเหรอ
เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้วแจ็คชอบไหม
ที่สาม
เกม นะ อ่ะ เป็นไงที่เก้าก่อนเหมือนเดิม
ก็ รู้สึกว่า ลูกหน้านะ โอเค
อ่าฮะเพราะมันเป็น
เร็วใช่ใช่แต่ก้านคือ
สี่ ยู ด้วยใช่ไหม
พูดไงเนี่ยคือไม้ก้านแข็งอ่ะ เขาจะคือเขาไม่ยวบเนาะ
เออใช่
ก้านของเขาจะไม่ยวบใช่ไหมเวลาเขาก็ตี
ครับ
ลูกกระแทก
เออ
ลูกอะไรเงี้ยเขาจะไม่ยวบไปแต่เขาจะมีการคืนตัวที่เร็ว
เออ อ่ะการเห็นตัวที่เร็ว
กว่ากว่าไม้ก้านอ่อน
พอเป็น สี่ ยู ตัวเนี้ยถ้าเทียบว่าดักง่ายกว่า สิบสองไหม
ดักง่ายกว่าดักง่ายกว่า
ถ้าเป็น สี่ ยู เนาะมันเร็วอ่ะเนาะ
ใช่เร็ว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 กว่าแล้วก็ลูกบุก
อ่าฮะ เออ
control ง่าย
อืม
ลูกตบ control เมื่อกี้ตีลูกตบไปแต่ยังไม่ได้ลูกฟัน
อืม
แต่แต่เคยลองตัวนี้มาแล้ว
อืมแล้วเป็นไง
รู้สึกว่าลูกฟันเนี่ยเขา control ง่าย
อืม
มุมเรื่องการมุมการไล่ลูกเนี้ย control ง่ายกว่า
อืม อืม
ใช่
อืมคือเวลาตบเนี่ยเล็งมุมง่ายกว่าไม้ก้านอ่อนถูกไหม
ใช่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 ครับใช่
อืมอ่ะแล้วมีอะไรที่ชอบอีก
ที่ชอบ ชอบลูกเวลากระแทกครับ
เออ
เขากระแทกได้ลูกค่อนข้างมี
ลูกเร็ว
speed speed เร็วมาก
อืม
เช่นเราไม่ต้องออกแรงเยอะอย่างเงี้ยกระแทกนิดเดียวคือลูกมันไปไปตามมือ
อืม อืม อืมอืม
เหมือนตามที่เราตีอะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ใช่
โอเค
แทนกันได้เลยที่รู้สึกว่าเป็นไม้กั้นแข็งตัวนี้ที่ รู้สึกว่าตีโอเคเลยอะ
แล้วถ้าเทียบกับ สิบสอง เบส สิบสอง สี่ ยู ล่ะ เคยตีป่ะ
สิบสอง สี่ ยู ไม่เคยตีเคยตีแต่สามยู
อืมอ่ะโอเค
ครับ
ถ้างั้นเป็นผมนะถ้าตัวเนี้ยถ้าเทียบกับเบส สิบสอง สี่ ยู อ่ะสำหรับผมแล้วอ่ะ
อือฮึ
ผมว่ามันหน้าไม้มันช้าว่ะแต่ว่ามันบุกดีว่ะ
ใช่ลูกบุกอะดีกว่าแต่แต่ด้วย
ลูกบุกดีว่ะ
สาม ยู ของไม้เบสสิบสองก็ว่าเขาเป็นไม้ที่หน้าไม้เร็วอยู่แล้วใช่ครับ
มันก็เร็วแล้วใช่แต่พอ สาม ยู ถ้าเทียบกับตัวนี้ตัวนี้ก็ยังเร็วกว่าหน่อยหนึ่งเนาะเพราะมันเป็น
เร็วกว่า
สี่ ยู น้ำหนักมันน้อยกว่าแต่ทีเนี้ยส่วนตัวผมที่ชอบอะชอบเรื่องการ control มันวางหน้าไม้ง่ายไม้ไม้มันก้านมันแข็งอะเนาะลูกมันจะ control ง่ายแต่เรื่องที่ไม่ชอบเลยเนี่ยคือความแข็ง คือผมเป็นคนไม่ชอบก้านแข็งถ้าอย่างก้าวก้าวตีก้านแข็งได้อยู่เพราะว่าก้าวแข็งแรงอย่างผมผมไม่ค่อยชอบไม้ก้านแข็งผมชอบไม้ที่ให้ตัวหน่อยผมชอบไม้ตีง่ายตีสบาย นะครับก็ใครชอบไม้ที่ถ้าเทียบ ซี ยู ซี ยู ด้วยกันแล้วอะ ชอบไม้ที่บุกบุกกว่าเบสสิบสองอะตัวนี้
อ่าฮะใช่อันนี้ตัวนี้แทนได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
นะ ใช่
ถ้าสำหรับในไม้กั้นแข็งนะผมว่าอันเนี้ย
อืม ตีง่าย
ไม่แข็งมาก
อ๋อไม่แข็งมากอ่ะ
ใช่ครับ
คือยังตีง่ายอยู่
ใช่ใช่ยังตีง่าย
โอเคคือไม่เหมือน เจ สิบ อะ
อ่าใช่ <laughs> แข็งไป
เจ สิบ มันแข็งไป นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว AURASPEED เจ็ดสิบ เค นะครับอ่ะไปตัวต่อไปกันบ๊ายบาย
Let the sun go down.